เครื่องทำน้ำแข็ง
คือแปดนาที
ใช่ นี่คือ
มาสปีด
เย็นอะสวัสดีค่ะทุกคนอยู่กับเฟรมลองแล้วนะคะ วันนี้เนี่ย มีของมาให้ลองอีกแล้วนะคะ วันนี้จะมาลองเครื่องทำน้ำแข็ง ที่จริงตั้งใจสั่งมาเพื่อ unbox นะ แต่วันที่สั่งมา ไม่ทันสั่งมาปุ๊บเพื่อนแกะวันนั้นน้ำแข็งหมดพอดีก็เลย ได้ลองใช้ไปแล้ว ปรากฏว่าแอร์อยากรู้ใช่ไหมต้องดูให้จบคลิป วันนี้จะมาลองเครื่องทำน้ำแข็งยี่ห้อ Smart Tech นะคะ อันนี้เนี่ยเฟรมซื้อมาในราคา สามพัน นิดๆ สั่งมาจากเว็บไซต์ออนไลน์ เออ ไม่มาสักที ดูน้ำหนักของมันกันก่อนนะ มันไม่ป่องแป่งนะ เจ็ดจุดแปด กิโลกรัม หนักพอสมควรตั้งได้ แล้วก็แบบไม่โยกเยกนะ เดี๋ยววัดความสูงก่อนแล้วกันนะคะ ประมาณ หนึ่งร้อยหกสิบห้า หนูว่าอ๋อ
โอนสิ
จุดที่สูงที่สุดอยู่ที่ประมาณ สามสิบเอ็ด เซนติเมตร ส่วนความกว้างของเขานะคะ อยู่ที่ กว้าง ยี่สิบห้า เซนเขาบอกว่าอันนี้เนี่ยคือเครื่องที่เป็นไซส์มินิ มันมีเครื่องที่ใหญ่กว่านี้ หนึ่งวันเสียบเครื่องนี้ทำน้ำแข็งไว้นะคะ จะทำได้ทั้งหมด สิบสอง กิโลกรัม อ๋อ ก็ได้ สิบสอง ถุง กระบวนการทำของเขานะคะ อันนี้เนี่ยเขาเขียนไว้ หก นาที กินน้ำแข็งจากเครื่องนี้ได้เลย หก นาที เก้า ก้อนด้วยกัน ปุ่มเนี่ยเข้าใจง่ายมาก ก็คือเปิดกับปิด วิธีการทำง่ายมากๆ คือเราต้องมีน้ำก่อน เปิดเครื่องเสร็จแล้วนะคะ เราก็สามารถเลือกได้ว่าจะเอาไซส์ S หรือไซส์ L ซึ่งเราเลือกเอาไซส์ใหญ่เลยนะ ยกอันนี้ออกมา ช่องใส่น้ำตรงนี้เนี่ยเห็นไหมอะมันมีคำว่า maximum อืมอย่างเงี้ยเราก็จะมั่นใจได้ว่าน้ำที่เราใช้เนี่ยมันเป็นสะอาดปะอ๋อ น้ำสะอาด ตามโรงงานทั่วไปเนี่ยมันจะเนี่ยขวดครึ่งก็คือ สอง ลิตร ความจุของเขาบอกว่าจุได้ สองจุดสอง ลิตร แล้วเราก็ต้องใส่อันนี้ไปด้วย จะเอาไว้รองรับน้ำแข็งหลังจากที่ทำเสร็จแล้วนะคะ ใส่เข้าไปอย่างนี้ ปึ๊บ เดี๋ยวเราจะมาลองจับเวลาดูนะคะ คู่มือเขาเนี่ยเขียนบอกว่า หก นาทีจะได้น้ำแข็งกินแล้ว แต่อันนี้เราต้องขับรถออกไปซื้อไง ร้อนไง ห้านาทีแล้ว หกนาทีแล้ว เสร็จแล้วเสร็จแล้ว ปล่อยออกมาแล้ว แล้วมันก็ตัดความเย็นที่เหล็กอันนั้นอะตอนนี้ก็คือ แปดนาทียี่สิบเจ็ด แปดนาทีครึ่ง จะบอกว่าสิ่งที่คุณเอาแก้วมาเนี่ย นี่ อ้าว แค่นี้
นี่คือแปดนาที
ใช่ เป็นเหมือนแบบทรงแก้วอะ ทรงถ้วยเนี่ย
เฮียถอด
ตูดเป็นงี้
สงสารน้องมาก
<laughs> เฮ้ยแต่มันน่ารักนะ
A few moments later.
อ่ะเราทิ้งระยะเวลาไว้สักพักหนึ่งนะคะจากการที่สังเกตได้เนี่ยน้ำแข็ง นี่ เอาไปเทียบกับภาพแรกนะ พอปล่อยระยะเวลาไว้นานนะคะเครื่องเนี่ยมันน่าจะเย็นขึ้นแล้วมันก็เลยทำให้การทำน้ำแข็งเนี่ยน่าจะไวกว่าเดิมกี่แก้ว เฮ้ยลูกมันโอเคนะต่างจากตอนแรกพอสมควรเลยนะพอมันอยู่ในเครื่องของมันเองอะไม่ละลายด้วยนะแสดงว่ามันก็จะต้องมีความเย็นพอสมควรที่อยู่ในเครื่องนี้และน้ำที่เราเทไป สองจุดสอง ลิตรเนี่ยยังไม่หมดเลย ใช้ไปเศษหนึ่งส่วนสามของน้ำที่เราเติมไปแล้วกัน สรุปว่าหลังจากที่เราได้ลองเครื่องทำน้ำแข็งแล้วนะคะเฟรมว่าถ้าใครไม่รีบมากก็นั่งกินข้าวเย็นกันไปเสียบปลั๊กกันไปเนี่ยโอเคใช้ได้เลยแต่ถ้าคนที่รีบมาถึงแล้วแบบอู้สังสรรค์จะกินเลยชนแก้วกันอย่างเงี้ยอาจจะต้องเสียบไปตั้งแต่กลางวันแต่มันก็อาจจะไม่ทันนะถ้าเป็นมื้อเย็นที่บ้านง่ายๆโดยที่เราไม่อยากเอาไปซื้อน้ำแข็งเนี่ยก็มีติดบ้านไว้ได้เพราะมันแบบ สามพัน กว่าบาทซื้อเย่
เริ่มได้เลยนะ
มาทำรายการนี้มารยาทไม่ดีตั้งแต่การกินแล้วจริงๆ